ร้านข้าวต้มแก้หิวยามดึกของชาวพัทยาเจ้าดังในตำนานที่มาจากเมืองเพชรบุรี
เป็น
รสชาติอร่อยมีให้เลือกหลากหลายเมนูสำคัญปิดดึกกลับมาจากเที่ยวก็แวะกินได้กด
ที่ เตรียม
save ไว้เลยนะ เพราะวันนี้ต้องจะพาไปชูที่ร้านข้าวต้มกุ๊ยปาหนันสาขาพัทยาเห็นพี่ๆบล็อกเกอร์ชาวพัทยามากันเยอะมากวันนี้ได้โอกาสก็เลยอยากมาลองบ้างมาช่วงเย็นๆอ่ะเผลอแป๊บเดียวคนนี่เต็มแน่นร้านแล้ว
เราเห็น วันนี้ เรา
ไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือชาวต่างชาติก็มากินกันเพียบอาจจะเป็นเพราะรสชาติที่ถูกปากหลายๆคนอาหารที่สดใหม่ราคาดี
อาหาร
และยิ่งตอนนี้นะพนักงานคือแน่นร้านไปหมดสั่งเมนูอะไรไปแป๊บเดียวก็ได้แล้วเมนูที่ใครมาแล้วต้องสั่งเลยเป็นไส้พะโล้เป็นเมนู
ดี แล้ว และ
the best one ของที่ร้านเลยเมนูส่วนใหญ่ในร้านราคาจะอยู่ที่ประมาณ
เม
120ถึง150 จะมีแค่บางเมนูที่ราคาสูงขึ้นตามวัตถุดิบ วันนี้มีโอกาสได้มาชิมก็เลยสั่งมาหลากหลายเมนูให้ดูกัน เริ่มที่จานแรกเลยน้องเป็นหอยเสียบคั่วกรอบเมนูแนะนำของทางร้านที่ให้กินคู่กับข้าวต้มน้องจะมีความกรอบรสชาติเค็มๆนัวๆชามนี้เป็นต้มไส้เลือดเต้าหู้พะโล้หนึ่งชามคือให้มาเยอะมากเลยอะตัวไส้ก็ไม่มีกลิ่นไม่ขมแถมยังหอมเครื่องพะโล้นุ่มอร่อย
เป็น น้อง และ หนึ่ง ตัว แถม
เขาจะเสิร์ฟมาคู่กับน้ำจิ้มที่รสชาติเปรี้ยวๆเผ็ดๆ ใครที่ชอบกินไส้พะโล้ต้องมาลองเลยเด็ดจริงยำที่เราสั่งมาเป็นยำสามสหายกับยำปลาสลิดถั่วคั่ว
และยำ
เราเพิ่งเคยเห็นเลยยำปลาสลิดที่ใส่ถั่วคั่วมาแบบนี้
เรา
กินคู่กันมันเข้ากันมากส่วนยำสามสหายจะเป็นเกี๊ยมไฉ่กุ้งแห้งไข่เค็มน้ำยำรสชาติจัดจ้านมีความเปรี้ยวนำวัตถุดิบของเขากินแล้วก็รู้สึกได้เลยว่าใช้ของดีไม่รู้จะสั่งยำอะไรแล้วแนะนำเป็นจานนี้เลยต่อไปเป็นหอยลายผัดพริกเผา
ส่วน น้ำ และวัตถุ ถ้าไม่รู้ จาน
เขาใช้หอยลายไซส์ค่อนข้างใหญ่เลยนะ ที่สำคัญสดเขาผัดและปรุงมาได้ดีมาก ส่วนจานนี้เราประทับใจเลยเป็นผัดขะแหนงไฟแดงปลาเค็ม เขาผัดมาตัวผักยังมีความกรอบ ปลาเค็มก็ชูรสชาติมากทำให้จานนี้มีความหอมความนัว ส่วนจานนี้เป็นผัดเห็ดฟางไฟแดงหมูกรอบ เป็นอีกหนึ่งจานที่จัดจ้านเพราะได้ความเผ็ดความหอมจากพริกและกระเทียมตัวเห็ดก็มีความเด้งๆไม่เละ
ตัว
งั้นเราไปต่อที่จานนี้เลยเป็นไส้ตันทอดสมุนไพรเป็นอีกหนึ่งจานที่เราชอบเหมือนกัน
เป็น
ผิวด้านนอกของไส้จะมีความกรอบด้านในยังจุยซี่ เครื่องสมุนไพรก็ส่งกลิ่นหอมชวนหิวไปหมดงั้นเรามาปิดท้ายด้วยเมนูแซ่บๆร้อนๆกันดีกว่า
งั้น
เป็นอีกหนึ่งเมนูแนะนำของที่ร้าน น้องมีชื่อว่าปลาทูต้มยำพริกสด ตัวน้ำต้มยำมีรสชาติที่จัดจ้าน มีความหอมความเปรี้ยวจากมะนาว ตัวปลาทูเนื้อก็สดหวาน เป็นอีกหนึ่งเมนูที่เราชอบมากๆ ทุกคนพี่เจ้าของร้านขอฝากแจ้งเรื่องนี้หน่อยเขาอยากขอโทษทุกคนที่มากินตอนเปิดร้านไม่ใหม่ระบบและการจัดการยังล่าช้าทำให้เราอาหารนาน
เขา ที่ระบบ ทำ
แต่ตอนนี้เขาเพิ่มพนักงานแล้วอาหารออกไวแน่นอน
แต่
ส่วนใครที่อยากตามเรามากินร้านเขาเลยไฟแดงสี่แยกวัดบุญกาญจนารามมานิดนึง
ร้าน
ประมาณ 200 เมตร เปิดทุกวันเลยนะ5โมงเย็นถึงตีหนึ่งเนี่ยรู้พิกัดร้านเด็กกันแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แท็กเพื่อนแล้วมากันได้เลย